รอดยาก คล็อปชี้ถ้าแมนยูเล่นแบบนี้แพ้อาร์เซนอลแน่นอน กุนซือหงส์แดงไม่เชื่อว่าปีศาจแดงจะช่วยตัดแต้มปืนใหญ่ในการลุ้นแชมป์โค้งสุดท้ายได้หากเล่นแบบนี้เกมล่าสุด ทัพปีศาจแดงที่ฟอร์มกระท่อนกระแท่นโดนทีมเยือนบุกมานำไปก่อนจากลุยดีอาร์ตก่อนจะมาได้คืนสองประตูรวดจากบูโน่แฟร์นันด์และคอบบี้ไมนูก่อนที่หงแดงจะไม่ได้ประตูตีเสมอท้ายเกมจากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลานั่นทำให้ลิเวอร์พูลไม่ชนะแมนยูทั้งไปและกลับในฤดูกาลนี้
อืม
โดยปีศาจแดงเหลือเกมใหญ่ที่อาจส่งผลต่อการลุ้นแชมป์นั่นคือการเปิดบ้านดวลกับอาร์เซนอลในเกมนัดรองสุดท้ายแต่ว่าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเจอร์เก้น คล็อปไม่ได้คาดหวังที่จะได้ความช่วยเหลือจากตรงนั้นโดยเขาได้กล่าวว่า อาจจะถ้าเรายังได้ลุ้นแต่มันคงเยี่ยมไปเลยแต่อาร์เซนอลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและถ้าพวกเขาแมนยูไนเต็ดเล่นแบบที่พวกเขาเล่นในวันนี้อาร์เซนอลจะชนะเกมนั้นแน่นอนผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้แต่เราสมควรชนะทั้งสองเกมแต่ก็ไม่และนั่นคือความผิดของเราเจอร์เก้น คล็อปกล่าว มาแล้วฟานไดค์ชี้ตัวแปรสำคัญทำลิเวอร์พูลได้แค่บุกเสมอแมนยู หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลสองต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบสอง ทำให้ปีศาจแดงมีเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า คะแนนอยู่ที่ หก ของตารางส่วนหงส์แดงมีเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนหล่นมารั้งรองจ่าฝูง เกมนี้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายครองบอลอย่างหนัก หกสิบแปดต่อสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีโอกาสยิงประตูถึง ยี่สิบแปด ครั้งโดยที่ครึ่งแรกไม่เปิดโอกาสให้ปีศาจแดงได้ยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่สุดท้ายมาโดนสองประตูในครึ่งหลังหลังจบเกมเฟอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังตัวเก่งของทีมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมว่าเรารู้สึกเหมือนแพ้เลยแม้จะเสมอแมนยูเป็นความผิดพลาดของทีมเราเรามีโอกาสมากมายที่จะปิดเกมได้เราดูร้อนรนกันเกินไปจริงๆพวกเราต้องนำสองต่อศูนย์ในครึ่งแรกแต่เมื่อทำไม่ได้มันก็เหมือนเป็นการเปิดช่องให้คู่แข่งกลับมาได้ซึ่งในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ โดยฟานไดค์ได้พูดถึงประเด็นของจาเรล ควอนซาแนวรับที่จ่ายบอลพลาดจนทำให้โดนตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งโดยฟานไดค์ได้กล่าวว่า เขาไม่ควรโดนอะไรมันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลทุกคนสามารถผิดพลาดได้และสามารถเรียนรู้ได้จากมัน แมนยูสดแฮลแข่ง แปดสิบ ล้านยูโรอยากย้ายซบลิเวอร์พูลเท่านั้น ดาวเตะเจ้าของค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโรตกเป็นข่าวต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้น แม้มีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจด้วย โดยสื่อดังของสเปนตีข่าวโรดริโกแนวรุกทีมชาติบราซิลของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะต้องการไปร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเท่านั้น โดยลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวแทนของโมซาลาห์ที่มีแนวโน้มว่าจะย้ายไปค้าแข้งที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์นี้ และตามรายงานล่าสุดระบุว่าโรดริโก คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของหงส์แดงท่ามกลางกระแสข่าวนักเตะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากสื่อดังแดนกระทิงดุระบุว่าโรดริโก ปฏิเสธที่จะพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้น โดยเชื่อกันว่าหงส์แดงเตรียมยื่นข้อเสนอ แปดสิบ ล้านยูโรให้เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน สำหรับโรดริโกวัย ยี่สิบสาม ปี ลงเล่นให้เรอัลมาดริดไปแล้ว สี่สิบสอง นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ซัดไป สิบห้า ประตู แปด แอสซิสต์ สามารถเล่นได้ทั้งปีกขวาและกองหน้าตัวเป้า เอริกเทนฮากมั่นใจได้คุมแมนยูไนเต็ดต่อ สโมสรวางแผนงานแบบไม่สั่งปลด เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าตนจะยังได้ทำหน้าที่เดิมต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้ที่ผ่านมาจะมีข่าวลือในแง่ลบอย่างต่อเนื่องก็ตาม โดยฤดูกาลปัจจุบันแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ไม่ดีนักในพรีเมียร์ลีกที่ทำท่าจะพลาดพื้นที่ท็อปโฟร์ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบแบ่งกลุ่ม ตอนนี้เหลือเพียง เอฟ เอ คัพที่ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ทำให้มีกระแสว่าเทนฮากอาจถูกสั่งปลดออกจากตำแหน่ง โดยกุนซือชาวดัตช์ได้เผยว่าผมไม่มีข้อสงสัยใดเรื่องได้ทำงานต่อ ผมแค่กำลังมุ่งมั่นในงานของตัวเอง และกระบวนการของแผนงาน ผมรักที่จะอยู่ที่นี่สำหรับผมถือเป็นความท้าทาย แม้ว่ามันจะไม่ได้เดินหน้าในทิศทางที่เราต้องการเสมอไป แต่ผมมั่นใจว่าเรามาถูกทางแล้ว ส่วนเว็บไซต์ ไอ นิว เผยว่าแมนยูไนเต็ดก็กำลังเตรียมตัวดำเนินงานในอนาคต โดยที่มีเทนฮากเป็นกุนซือเช่นเดิม หลังจากที่สอแววว่าจะหาคนมาทำงานแทนไม่ได้ รายงานระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนักธุรกิจใหญ่ชาวอังกฤษที่เข้ามาซื้อหุ้นส่วนหนึ่งของแมนยูไนเต็ดเมื่อไม่นานนี้กำลังวางแผนสำหรับฤดูกาลหน้าด้วยเงื่อนไขที่ยังมีเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมต่อไป แม้เคยจะวางแผนหาคนมาแทนก็ตาม ก่อนหน้านี้แรดคลิฟมีการกำหนดชื่อคนที่เหมาะสม จะทาบทามมาให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าหลายคนในรายชื่อเหล่านี้ไม่ค่อยอยากรับงานเท่าไหร่ เนื่องจากมองวันนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และมีแรงกดดันสูง รายงานยังเผยอีกว่าสิ่งสำคัญในแผนงานของแมนยูไนเต็ดตอนนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสโมสรโดยจะเน้นมองหาผู้บริหารในส่วนที่จำเป็นมาทำงานด้วยส่วนเรื่องผู้จัดการทีมเป็นเพียงประเด็นรองลงมาเท่านั้น